ผมจะมาสอนวิธีการ wall hop กันนะครับ วิธีการ wall hop มีทั้งหมดหลายวิธี วิธีที่1นะครับ คือการเปิดปิด shift lock แบบนี้ และวันนี้เราจะมาสอนกัน วิธีแรกนะครับ ให้เรายืนชิด เดินหน้าค้างนะครับ กดกระโดดค้างตลอดเวลา หลังจากนั้นเราก็กดเปิดปิด shift lock ให้ตรงจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จนะครับ นิ้วโป้งจะใช้เป็นการเดินนะครับ นิ้วโป้งมือซ้ายส่วน นิ้วโป้งมือขวาจะเป็นการกดกระโดดนะครับ ส่วนถ้าเป็นแบบ ส่วนมือนิ้วชี้ให้เราเปิดปิด shift lock นะครับ แบบมันก็จะได้ภาพรวมประมาณนี้ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ วิธีที่2วิธีการสะบัดหน้าจอทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แค่ว่าเราจะเปิด shift lock ค้างเอาไว้กดกระโดด แล้วก็ใช้นิ้วชี้อยู่ตรงหน้าจอนะครับหลังจากนั้นก็หันไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ตามที่ถนัดทำแบบนี้